ห้องเรียน 5G สนุกดี มีความรู้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญฤดีบุญศรี ชื่อเล่นชื่ออ้อมค่ะ กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนหมื่นศรีประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขต 1 ค่ะ ก่อนอื่น หนูขออนุญาตแนะนำให้รู้จักโรงเรียนของพวกเราก่อนค่ะ
โรงเรียนหมื่นศรีประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชุมชนในเขตบริการของโรงเรียนเป็นชุมชนชาติพันธุ์กูย ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร และใช้ภาษากูยในการสื่อสาร
เห็นบรรยากาศภายนอกแล้ว อยากเห็นบรรยากาศในห้องเรียนของเราใช่ไหมล่ะ แต่เอ๊ะ ห้องเรียนในความคิดของทุกคนเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะ
ยิงมันยิงมันซ้ายซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายยิงยิงซ้ายรถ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 
อยากกลับบ้านแล้วเมื่อไหร่จะ4 โมงอ่ะ
ลบภาพเหล่านี้ออกจากความคิดของคุณไปได้เลย ถ้าได้รู้จักห้องเรียน 5G สนุกดี มีความรู้ แล้วห้องเรียน 5G เป็นยังไง ทำไมถึงเป็นห้องเรียน 5G เชิญรับชมได้เลยค่ะ
จากการสอบถามและสำรวจพบว่า รูปแบบการเรียนการสอนที่นักเรียนอยากให้ครูนำมาใช้มากที่สุดคือการใช้เกมเพื่อการเรียนรู้และการลงมือปฏิบัติจริง ครูผู้สอนจึงได้ทำการศึกษาค้นคว้ารูปแบบวิธีการและนำมาประยุกต์ใช้ดังนี้ ประยุกต์ใช้แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ แพลตฟอร์มต่างๆ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งการนำเข้าสู่บทเรียน การศึกษาความรู้ รวมถึงการทดสอบก่อนเรียน ระหว่างเรียนหรือหลังเรียน ออกแบบเกมการเรียนรู้ด้วยสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ตามห้องเรียน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เป็นการช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้
หอรมคือ หอรมคือ3โอเคหอรมคือ3ไป ไหนครับ หอรมคือ5โอเคครับไปต่อ
จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
แป้ง 400 กรัมต่อไข่ไก่
400 กรัมต่อไข่
2 ฟอง
มีบัตรสะสมแต้มและส่งงานด้วย
ต่อไข่ไก่
QR Code เพื่อเป็นแรงจูงใจในการเรียนรู้ จากการดำเนินการดังกล่าว เกิดเป็นองค์ประกอบของห้องเรียน 5G ดังนี้ เกมเพื่อการเรียนรู้ สร้างทัศนคติที่ดี เปิดประตูสู่ความรู้ ได้รับความรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ และบรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ ซึ่งมีรางวัลแห่งความสำเร็จอาทิเช่น เหรียญทองระดับชาติการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ รองชนะเลิศระดับประเทศการแข่งขัน ALTV Quiz Challenge ชนะเลิศการสอน Unplug Coding โล่รางวัลการใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้โดยสสวท.ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้บริหารคณะครูและผู้ปกครองสำหรับการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ และขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ไงบ้างคะห้องเรียน 5G ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้ใช่ไหมทุกคน